สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำให้รู้จักวัดถ้ำผาแด่น วัดสวยแห่งจังหวัดสกลนคร บนเทือกเขาภูพานนะคะ วัดถ้ำผาแด่นตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานและภูผายน ในตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า100 ปี เชื่อกันว่าในอดีตนั้น เคยเป็นสถานที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและคณะครูบาอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐาน เคยธุดงค์มาปักกลดบำเพ็ญเพียรในปีพ.ศ. 2483 ด้วยค่ะ และด้วยความที่วัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทำให้สามารถชมทิวทัศน์รอบๆ ที่มองเห็นตัวเมืองสกลนคร และทะเลสาบหนองหานได้แบบ 180 องศาเลยค่ะ ส่วนไฮไลท์ของวัดถ้ำผาแด่นนั้น ก็จัดได้ว่ามีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมแกะสลักหินทรายขนาดใหญ่ ที่แกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ เช่น ภาพแกะสลักหินทรายพระพุทธสีหไสยาสน์เป็นต้นค่ะ รวมไปถึงสวนดอกไม้และต้นไม้ต่างๆ และองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ ที่มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่ใต้เศียรพญานาค มองดูแล้วสวยงามอย่างมากเลยค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเช็คอินที่นั่นกันเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีศาลายาใจคนบุญ ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่หายาก อายุกว่าร้อยๆปีมาทำเป็นศาลาอีกด้วย ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้เอาไว้ดูกันค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งสวยงามภายในวัดถ้ำผาแด่นค่ะ ยังมีหินแกะสลักอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นมุมที่มองเห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นส่วนหางของพญานาค ซึ่งเศียรขององค์พญานาค จะมองเห็นจากมุมนี้ค่ะ มีความสวยงามอลังการมากค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นประติมากรรมหินแกะสลัก แกะสลักเป็นเรื่องราวของพระพุทธศาสนา วันนี้อากาศบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฟ้าครึ้มทั้งวัน ประจวบกับมีฝนตกมาเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศดูฟินมากเลยค่ะ ร่มรื่นน่าเที่ยวชมทุกมุมเลยค่ะ ประติมากรรมหินแกะสลักสวยงามมากค่ะ ทางเดินไปสวนสวรรค์ดาวดึงส์ค่ะ จะมีทางเดินที่ทำด้วยสะพานเหล็ก ทอดยาวไปจนถึงประตูสวรรค์ค่ะ มุมนี้จะเป็นประตูสู่สวงสวรรค์นะคะ จุดนี้จะเป็นพระพุทธชัยราชา ประดิษฐานอยู่บนเศียรนาคปรกค่ะ ช่องลอดท้องพญานาคค่ะ ความหมายก็คือ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคลาภ อธิษฐานแล้วก็เดินลอดช่องท้องค่ะ จะมีอยู่ประมาณ3ช่องทองนะคะ ส่วนที่มองเห็นด้านหลังนั่นคือเทวดาขี่เต่าค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปขอพรกับเทวดาขี่เต่ากันนะคะ จะเห็นศาลาไม้ฝั่งขวามือ อย่างสวยงามค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปดูนะคะ จะเห็นได้ว่าภายในตัวศาลามีต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมีอายุกว่า100 ปีนะคะ จะเห็นได้ว่าต้นไม้หลากสีประดับประดาอยู่ตามแนวทางเดิน มีเต็มไปทั่วทุกบริเวณเลยค่ะ เรากำลังจะไปไหว้เทวดาขี่เต่ากันนะคะ จะผ่านทางเดินไปตรงประตูสวรรค์ ทางเดินไปประตูสวรรค์จะเป็นบันไดเหล็กค่ะ ตรงนี้เป็นประตูสวรรค์เพื่อที่จะนำเราไปตรงเทวดาขี่เต่า เพื่อไปกราบขอพร จุดศาลาเล็กๆนี้คือจุดบริการดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนำไปไหว้ขอพรกับเทวดาขี่เต่านะคะ จะเห็นดอกไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิด จัดตั้งวางเรียงรายไปทั่วทั้งบริเวณ และนี่คือพญาเต่า ที่มีองค์เทวดานั่งอยู่บนหลังเต่านะคะ ว่ากันว่าให้ไปกระซิบข้างหูเต่าเพื่อขอพร อธิษฐานขอพรกับท่านเทวดากับพญาเต่า ให้ไปกระซิบที่ข้างหูเต่านะคะ และมุมนี้คือน้ำตกจำลองค่ะ บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวน้ำตกเลยใช่ไหมคะ องค์เทวดาขี่เต่าสวยงามมากเลยค่ะ มองมุมนี้สวยมากๆ ต้นไม้หลากหลายชนิด ทำให้วัดดูมีความร่มเย็นสงบร่มรื่น ไปทั่วทั้งบริเวณวัดเลยค่ะ และนี่คือศาลาไม้ขนาดใหญ่ ชื่อศาลาร่วมบุญค่ะ ภายในศาลาไม้จะมีต้นไม้แกะสลักขนาดใหญ่ ต้นไม้อายุหลายร้อยปีเลยค่ะ นำมาแกะสลักเป็นเรื่องราวของพระพุทธศาสนาได้อย่างสวยงาม งานแกะสลักไม้ขนาดใหญ่ บอกเล่าเรื่องราวในพระพุทธศาสนาได้อย่างสวยงาม และพระพุทธรูปองค์ดำนี่ก็ทำจากไม้เหมือนกันนะคะ จัดแต่งสวนได้งามคักเนาะ แครอทก็งาม พันธุ์ไม้แหมจักเอามาแต่ไสหลายคักเนาะ และสุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจช่อง ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขตลอดไปนะคะ ขอขอบพระคุณจากใจจริง เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ